ตอนอากาศร้อนๆ
โอ้ยร้องจริงๆเลยเนาะโอ้
ไอ้
ยโอ้
ลือนั่นแหละร้องขนาดนี้ยังจะชวนอ้อออกมาเล่นข้างนอก
ย โอ้ย
โลกร้อนขนาดเนี้ยเราย้ายหนีไปที่อื่นดีกว่าเนาะคิดเด้
หนีออกจากโลกไปเลยหรือ งี้พวกมนุษย์กลัวความร้อนขนาดนี้ ถ้าทำให้โลกร้อนขึ้นได้ก็จะไล่พวกมนุษย์ออกไปจากโลกได้สินะ <laughs> ได้การและ
อ้าวจะบ้าเหรออาปังปองหรือจะหนีไปไหนได้อ่ะ
นะ
อ้าว
ไอ้ยา
อาปังปองมาอยู่ตรงนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
โอ้ย อืม
ว้า
ว้า
ว
ว โอ้ยโอ้ย
เข้าไปดูกันเถอะ
อ้าวแล้วก่อนอาเล่งอ่ะหรือมีตังเหรอ
ฮะ เฮ้ยเฮ้ยโบเบเลย
ปอนก็ไม่มีอ่ะ ไม่ไม่มีตังค์อ่ะทำไงดีทำไงดีทำไงดี
เย้ ไง เย้
ทำไงดีอยากกินอยากกิน
ทำไงดี
น่ากินจังเลย
น่ากินจังเลยอ่ะ
คงจะเย็นชื่นใจไปเลยเนาะ
โอ้ยน้ำใจไหล โอ้ยลองลองแบบเนี้ยอะไรจะรีไปกว่าน้ำแข็งใสอ่ะ น่ากินโอ้ยอายุ
<laughs> อ้าวเชิญจ้าเด็กๆรับน้ำแข็งใสสีอะไรดีคะ
หน้าไข่หน้าจริงๆเลยอ่ะ
อ้าวนี่จ้า
โอ้
วันนี้มันร้อนมากจริงๆเลยพี่น้ำน่ะเลี้ยงพวกเราเป็นพิเศษเลยนะจ๊ะ
ว้าวว้าวขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
งม
งำ
งมงมงอย่อยอย่อย
งำ งำ
โอ้ยเก่งใจพี่สาวจังเลยอะครับ
พูดจริงอ่ะเปล่าอ่ะ
หน่อย
งำ
<laughs> ทานเลยจ้าเวลาโลกร้อนๆอย่างเนี้ยน้ำแข็งใสเย็นๆอร่อยที่สุดเลยใช่ไหมจ๊ะ
งำงำ
ปอนเคยได้ยินครับพ่อตายแม่กุ้งชอบพูดว่าภาวะโลกร้อนเนี่ยอันตราย
อืมภาวะโลกร้อนคืออะไรอันตรายยังไงล่ะ
ก็มันไม่เยงมันก็อันตรายอะสิ
โอ้ยใช่ที่ไหนเล่า
<laughs> ภาวะโลกร้อนน่ะถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือการที่ความร้อนจากดวงอาทิตย์ที่ส่งมาบนโลกเราเนี่ยมันถูกขังอยู่ในโลกไม่สามารถหนีออกไปไหนได้ไงจ๊ะโลกเราก็เลยร้อนขึ้นเรื่อยๆ
อ้าวแล้วทำไมความร้อนถึงออกไปจากโลกไม่ได้ล่ะครับ
ก็เพราะมันมีคาร์บอนไดออกไซด์ครอบโลกเอาไว้อยู่นะจ๊ะ ปกติถ้ามีอยู่พอดีพอดีก็จะทำให้โลกเราอุ่นๆพอที่มนุษย์จะอาศัยอยู่ได้นะจ๊ะ แต่ถ้ามีมากเกินไปก็จะกลายเป็นว่าโลกก็จะร้อนเกินกว่าที่เราจะอยู่ได้ยังไงละจ๊ะ
อ๋อเจ้าคาร์บอนอะไรเนี่ยต้องเป็นปีศาจที่อมโลกเราไว้แน่เลย
เอ้ย <laughs> จะว่าอย่างนั้นก็ได้มั้งคะ
หืม
โอ้
ปีศาจคาร์บอนอย่างนั้นเหรอ เจ้านี่เป็นต้นเหตุให้โลกร้อนละสินนะ
แล้วไอ้แมงสาบแมนจะสู้ปีศาจคาร์บอนได้หรือเปล่าอะครับ
อ๋อได้สิจ๊ะ แต่พี่จะบอกความลับให้อีกอย่างหนึ่งนะจริงๆแล้วพวกเราก็ต่อสู้ปีศาจคาร์บอนได้นะจ๊ะ
อ๋อจริงเหรอทำยังไงล่ะครับ
อ๋อก็ <laughs>
หืมปีศาจคาร์บอนอย่างนั้นหรือ เอิมไม่จับมันมาให้ได้นะคิดเด้
คิดเด้จับไม่ได้หรอก พี่สาวคนนั้นบอกว่ามันตัวใหญ่ขนาดอมโลกได้ทั้งโลก เราจะจับมันได้ยังไงกันล่ะครับ
อ๋อ ไม่เอิมเอิมเอานั่นสินะแล้วจะทำยังไงดีนะฮะเรื่องนี้เนี่ย
ถึงเราจะจับมันไม่ได้ แต่เราก็ช่วยให้มันมีพลังเพิ่มมากขึ้นได้ พอมันแข็งแรงขึ้น มันก็จะทำให้โลกร้อน จนมนุษย์อยู่ไม่ได้เองล่ะครับ
มา
เฮ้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 
คิดแต่มันเราเปรียบใจตรงกันพอดี <laughs> มันกำลังจะบอกอย่างนั้นพอดีเลยนะเนี่ยนะเอาว่าแต่ว่าจะทำยังไงให้ปีศาจคาร์บอนมันแข็งแรงนะฮะ
ฮะโอ้ย อืมอืม การจะเพิ่มพลังให้ปีศาจคาร์บอนนั้น <laughs> ก็ต้องทำมาตรงกันข้ามกับวิธีที่พี่สาวบอกเมื่อกลางวันนะสิครับ
งะเงย เออเออ
คิดเด้มีวิธีล่อปีศาจคาร์บอนออกมาได้จริงๆเหรอ
จริงสิ
ยอดเลยพอล่อมันออกมาแล้วจะได้ให้ไอ้แมงสาบแมนจัดการมันซะเลยเอ๊ะแล้วเราจะล่อมันออกมาได้ยังไงล่ะคิดเด้
เราก็แค่ทำตรงข้ามกับสิ่งที่พี่น้ำบอกเมื่อวานนี้นะสิ นะ
วิธีการทำให้ปีศาจคาร์บอนมันอ่อนแรงลงเนี่ยนะ ข้อแรกเราต้องลดการจุดไฟเผาสิ่งต่างๆเพราะนี่น่ะเป็นแหล่งพลังงานชั้นดีของมันเลยละจ้ะ อย่าเปิดแอร์ต่ำกว่า ยี่สิบห้า องศาเพราะจะทำให้อากาศนอกห้องยิ่งร้อนปีศาจคาร์บอนจะชอบมากเลยขวดพลาสติกก็อย่าทิ้ง
ฮะ ฮะ เก็บของเก่าขายแล้วกัน
กรอกน้ำใหม่ได้นะจ๊ะเพราะถ้าขยะขวดพลาสติกเยอะเจ้าปีศาจมันก็ชอบเหมือนกันนะ
ฮะ งะ งะ ไอ้ ไอ้ไปไกลๆพวกเด็กบ้าพวกนี้
ลดการใช้กระดาษใหม่ใช้กระดาษรีไซเคิลกันจะได้ไม่สิ้นเปลืองทรัพยากร
ทำอะไรกันเนี่ยฮะโอ้ ย
ปิดคอมพิวเตอร์ทุกครั้งเมื่อไม่ใช้
ตายสวยจังเลย
ดูแลรักษารถให้อยู่ในสภาพดีจะได้ไม่มีควันดำจากท่อไอเสียไงจ๊ะ
โอ้ย ฮ่า
ทำตรงข้ามกับที่พี่น้ำบอกตั้งหลายอย่างแล้วอ่ะไม่เห็นเจ้าปีศาจคาร์บอนจะออกมาสักทีล่ะคิดเด้
เด็กๆจ๊ะช่วงนี้อากาศมันร้อนมากใช่ไหมวันนี้ครูก็เลยเชิญวิทยากรพิเศษจากโครงการรักโลกมาคุยกับพวกเราเรื่องโลกร้อนจ้าอ้าวสวัสดีพี่น้ำหน่อยสิจ้าเด็กๆ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าเด็กๆ
ฮะพี่คนขายน้ำแข็งใสนี่อ๋อ
ฮะ
เมื่อวานปอนกับคิดเด้ช่วยกันล่อเจ้าปีศาจคาร์บอนออกมาแต่ทำยังไงมันก็ไม่ออกมาสักทีอะครับ
ฮะปีศาจคาร์บอนเหรอจ๊ะ จริงๆแล้วมันเป็นแค่การเปรียบเทียบนะจ๊ะ
อ้าวไม่มี
ไอ
ไม่มีปีศาจหรอกเหรอเนี่ย
ปีศาจโลกเหรอเนี่ย
จริงๆแล้วเจ้าคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยเป็นก๊าซชนิดหนึ่งจ้ะซึ่งเราก็มองไม่เห็นหรือจับต้องไม่ได้หรอกนะ แต่พอมันลอยขึ้นไปรวมๆกันบนฟ้าเยอะๆมันก็กลายเป็นเหมือนเรือนกระจกหุ้มโลกเราเอาไว้ไง
แล้วความร้อนก็ออกจากโลกไปไม่ได้ทำให้โลกเราร้อนขึ้นสินะครับ
โอ้ปังปอนเก่งมากเลยนะจ๊ะจำที่พี่บอกเมื่อวันก่อนได้ด้วย
แบบนี้ก็หมายความว่าอากาศก็จะร้อนขึ้นเรื่อยๆจนมนุษย์จะอยู่บนโลกไม่ได้อย่างนั้นละสินะ
แหมก็ไม่ถึงปุบปับขนาดนั้นแล้วค่ะการเปลี่ยนแปลงพวกนี้กินเวลานานเป็นสิบสิบปีเลยนะจ๊ะ
โอ้ย ใช้เวลานานขนาดนั้นกว่าพวกมนุษย์จะหนีไปหมดดาวคิดไม่ออกของเราก็คงแตกไปก่อนแล้วแบบนี้แผนเพิ่มความร้อนให้โลกเนี่ยก็ไม่ได้เรื่องแล้วสินะคิดเด้
ก่อนจะถึงเวลาที่โลกร้อนจนเราอยู่กันไม่ได้ พวกเราก็ต้องช่วยกันลดโลกร้อนนี้ได้นะจ๊ะ
ทำยังไงล่ะ
ทำไงอะครับ
นี่ไงจ๊ะการช่วยกันปลูกแล้วก็ดูแลรักษาต้นไม้ไว้เนี่ยเป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะช่วยลดโลกร้อนได้นะถ้าเรามีต้นไม้มากขึ้นเจ้าก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ก็จะลดลง และโลกของเราก็จะเย็นลงด้วยจ้าถ้าอยากให้โลกเราเย็นสบายต้องช่วยกันปลูกต้นไม้เยอะๆนะคะเด็กๆ
ดีจังเลย
รู้สึกเหมือนอากาศดีขึ้นนะจ๊ะมีลมพัดเย็นๆด้วยนะ
อืมต้นไม้เย็นสบายจริงๆด้วยถ้าดาวคิดไม่ออกของเรามีต้นไม้เยอะๆก็คงดีละสินะ
ปอนจะดูแลต้นไม้ของปอนให้ดีที่สุดจะได้โตสูงกว่าใครเลย
เฮ้ยไม่มีทางสั้นหรอกต้นของอ้วนเนี่ยแหละที่จะสูงที่สุด
พ่อคิดว่าอ้วนจะยอมเหรอต้นของอ้วนจะมีใบเยอะที่สุดตั้งหากเรา
อะ ของอ้วน
<laughs> ไม่ต้องเถียงกันหรอกจ้าเด็กๆต้นไหนจะสูงจะใบเยอะมันก็ดีทั้งนั้นแหละจ้า